อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลนัทนะครับ วันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ด้านหน้าเรานะครับ เพิ่งเสร็จกันใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เพิ่งเสร็จกันนะครับ ทางช่างมึงขับมาให้เลย โอเคครับ คันนี้นะครับเป็นตัวแคปตัวเตี้ยนะเกต แอล ดี เอ ราคาคันนี้สีขาวนะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะ ซื้อกับเซลนัทได้แบบนี้เลยนะครับ เราเปลี่ยนแม็กแล้วก็จัดทรงให้แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดนะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ซื้อกับผมแล้วได้อะไรไปบ้างนะครับ หลักๆนะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของจัดทรงและเปลี่ยนแม็กให้ใหม่นะครับ ทั้งแคปและสี่ประตูผมให้แบบนี้หมดเลยนะ แบบนี้เลย ด้านหน้านะครับ ตัว แอล ดี เอ สังเกตได้ว่าจะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมนะ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีครบเลย คันนี้จัดทรงให้นะครับ ด้านหน้านะครับ โหลดให้อยู่ที่ สองนิ้วนะ ใส่ยางลายตะข่ายแบบนี้เลย สวยๆ สามารถเลือกลายยางได้นะครับ แต่ว่าลายตลาดหรือลายยอดฮิตก็จะเป็นลายไขว้แบบนี้แหละครับ ส่วนแม็กนะครับ ผมเลือกแม็กเวลให้ลูกค้านะครับ เป็นแม็กเวลขนาด สิบแปด นิ้วนะ ด้านหน้านะครับ ผมให้ออฟเซ็ตอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ แต่ว่าให้ยางอยู่ที่ สองสี่ห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะ แบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดไม่ชอบด้านหน้ามันยื่นมากนะ ผมแนะนำเป็นตัว สองสี่ห้า นะครับ เสร็จอยู่ที่ เก้าจุดห้า ก็พอแล้วครับ รถสวยแล้วนะครับ เลี้ยวคล่องนะครับ ไม่ติดขัดอะไรนะ ตรงนี้เป็นฝาครอบดุมนะครับ แล้วก็ฝาครอบจานเบรกนะครับ ดิสเบรกนั่นแหละ สีม่วง ตรงนี้เลือกสีได้เลยส่วนด้านหลังนะ ด้านหลังจะพิเศษกว่าด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับ เป็นแม็กเวลเช่นกัน แต่ว่าคันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ล้อจะยื่นกลางออกมาเลย คันนี้นะครับ คันนี้ใส่ออฟเซ็ตขนาด สิบจุดห้า นะครับ เป็นแม็กเวลเช่นกัน สิบแปด นิ้วนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนด้านหน้าคือตรงนี้ครับ มาดูกันเลยครับว่าอะไร ยางนะครับ คันนี้โหลดด้านหลังสามนิ้วนะครับ ด้านหน้าสองนิ้วใส่กล่องโหลดนะ หน้ายางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นิ้วนะฮะ สองเจ็ดห้า ทำให้รถ ทำให้แม็กและยางมันกว้างขึ้นไงฮะ ครับ หล่อเลยแหละ สวยเลยใช่ไหมครับ คันนี้ผมจัดทรงให้อยู่ที่ไล่กล่องอย่างเดียวนะครับ คันนี้ไม่ได้มีการดัดแปลงแหนบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ใส่กล่องสีน้ำเงินน่ะ กล่องสามนิ้วนะครับให้นะครับ หน้าสองหลังสามนะ สวยเลย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะครับ เน้นใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ขับขี่ด้วยนะครับ โอเค โดยรวมประมาณนี้นะครับ มีกล่องขนาดสามนิ้ว สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความชอบนะครับ ในรุ่นแคปนะครับ ซื้อไปใช้งาน สักคันหนึ่งนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาถามได้นะครับ หรือถามในช่อง YouTube ช่องนี้เลยก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ดูกันนะครับ เป็นแนวทางในการแต่งรถนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ